อากูนะครับเจ้าของบ้านที่โดนคนเนี่ยเขาไปครอบครองปรปักษ์นะที่ณขณะนี้เนี่ยเลือกที่จะจบชีวิตโดยการผูกคอ ทนายเดชา เจ้าของเพจทนายคลายทุกข์นะครับเขาได้โพสต์ใน Facebook โดยระบุว่าผมได้แจ้งให้ทางอากูเนี่ยทราบแล้วว่าอากูถึงกับช็อกแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับการสูญเสียของผู้บุกรุกและขออโหสิกรรม อันนี้เนี่ยจากทนายเดชาเขาโพสต์นะ นอกจากนี้นะครับก็ยังโพสต์ข้อความระบุว่าผมกำลังตรวจสอบนะครับว่าผู้ที่ผูกคอเสียชีวิตตามข่าวเนี่ยเป็นผู้ต้องหาในคดีบุกรุกหรือไม่ มันลุกลามบานปลายจน เป็นเบอร์นี้เลยนะเธอ จริงๆคดีในลักษณะอย่างเงี้ยเนี่ยมันยอมความได้นะถ้าเรารู้สึก ไม่โอเคแบบเสียใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราว่าพูดคุยเจรจานะ เลือกวิธีการนี้มัน เศร้ากันหมดนะ